สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูอารมณ์แปลกใหม่กันบ้างนะครับ เปิดตัวมาแบบว่า สระว่ายน้ำอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการนะครับ Chamber On Nut นะ วันนี้ก็จะพามาดูผลงานห้องตกแต่งใหม่ที่ผมตกแต่งนะ ห้องนี้มันเป็นห้องที่พิเศษมากๆนะครับ เป็นห้อง Pool Access นะ ตะกี้เห็นสระว่ายน้ำกันไปแล้ว ตอนนี้ผมยืนอยู่มันเป็นเหมือนโซน เป็นโซนที่มันกึ่งออกไป outdoor ได้ออกไปที่สระว่ายน้ำได้นะครับ อย่างเนี่ยเดินออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นสระว่ายน้ำเลยนะ นี่เป็นห้องเจ๋งๆ สุดๆเลยนะ ห้องนี้คือมันจะมีห้อง type เนี่ยอยู่แค่ 3 ห้องในโครงการนะ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ โชคดีมากนะที่ทาง whyibuy ได้ตกแต่งทั้ง 3 ห้องเลยนะ แต่วันนี้พามาดูห้องนี้นะครับ ก็ Pool Access เดินลงไปว่ายน้ำแล้วก็เดินกลับขึ้นมาได้เลย นะโอเค เดี๋ยวมาดูรายละเอียดการตกแต่งกันนะครับ ห้องแรกนะครับ ห้องตรงนี้มันเป็นกึ่ง ถ้าเดิมมันเป็น living room นะ แต่ว่าคือเจ้าของห้องเขาก็เปลี่ยนมาเป็นห้องนี้เป็นเหมือนกึ่งเป็น garden หน่อยๆนะฮะห้องนี้จะมีความแบบ มินิมอลแบบ art art นิดนึงนะ จะเห็นว่าต้นไม้เนี่ยอยู่เต็มบ้านเลยนะ ก็จะเป็นสไตล์ที่ใส่ต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็จะเริ่มจากผนังแรกก่อน ผนังแรกนี่ก็จะใช้วอลเปเปอร์ลายปริ้นนะ นี่ก็ ไปช่วยกันหากับลูกบ้านแหละกับเจ้าของห้องนะ ก็ได้ wall print มา แต่เราก็ทำกรอบก่อนนะทำยกกรอบให้มันมีทรงนิดนึง แล้วก็ค่อยติดวอลเปเปอร์เข้าไป นะครับ ส่วนด้านล่างนี่เขาก็จะ ปลูกต้นไม้ อันนี้เจ้าของห้องก็หามานะแหมเขาก็มีความ art ในเชิงของต้นไม้นะ ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็ คือมันจะดูชิลๆแหละ ก็จะวาง armchair นะ อันนี้ก็นั่ง มองวิวไปเสพวิว ห้องนี้เน้นเสพวิวนะ เหมือนอยู่แล้วอยู่แบบเหมือนเราอยู่ ที่ท่องเที่ยวอ่ะ เหมือนเราไม่อยู่กรุงเทพแล้วเหมือนเราอยู่รีสอร์ทนะฮะ แต่อยู่ใจกลางเมืองนะ อยู่อ่อนนุชนะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นผนังนะ ก็เป็นผนังกุ้นเป็นลูกฟักขึ้นมา แล้วก็มี ติดวอลเปเปอร์ในกรอบ แล้วก็ริมหน้าต่างเนี่ยก็มีใส่ กระจกเงาทองไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรานั่งข้างในเนี่ยกระจกเงาทองมันช่วยสะท้อนเหมือนมันก็จะมุมเปิดขึ้นนะ เหมือนมีสระว่ายน้ำที่มันดู เต็มตาใกล้เรามากขึ้นนะถัดมาจาก ห้องที่เป็น living room แรกนะ อันนี้ก็มา living room ของจริงแล้วนะครับ ห้องนี้มันขนาดประมาณ 30 ปลายๆตารางเมตรนะ ก็ห้องอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่เขาจัด layout มา ผมว่าโอเคนะ โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซน living room ของจริงนะ ก็จะเป็นโซฟานะ อย่างโซฟาเนี่ย อันนี้ทางเจ้าของก็หามานะครับ แต่ว่าในคอนเซปต์ดีไซน์ก็คือมันเป็นโซฟาที่ถ้าเพื่อนๆสังเกตขนาดมันลงกับ ขนาดตกแต่งผนังเลยนะ แล้วก็ไม่มีแขนฝั่งหนึ่งพอมันไม่มีแขนฝั่งหนึ่งเนี่ย เวลา เรานั่งเนี่ยปุ๊บมันก็ใช้งานง่ายนะ ขึ้นขึ้นลงลงได้ง่าย นะครับ งานตกแต่งที่ทางผมทำหลักๆนะก็คือจะเป็นผนังด้านหลังนะ ผนังด้านหลังเนี่ย ก็มันจะมีเสาอยู่นะ อย่างตรงนี้มันเป็นเสา นะครับมันห้องมันผนังเรียบๆอยู่ดีมันก็มีเสามาปูดกลางห้องเนี่ยก็เลยมีการตกแต่งให้มันเป็นบัวนะครับเป็นผนังลอนๆนะครับมีความ art แล้วก็ทำ gallery wall นะอย่างตรงนี้ก็เว้นจังหวะ gallery wall ไว้ให้นะครับทางเจ้าของก็หารูปหาอะไรมาลงมัน ลงตัวพอดีเลยนะครับแล้วก็มีไฟ สองฝั่งสาดเข้ามานะครับมันก็ทำให้ผนังเนี่ยมันดูสวยด้วยนะเราคือแทนที่ผนังมันยก step เราจะปล่อยให้ step มันเป็นตำหนิใช่ไหมเราก็ทำไอ้ step ที่ขึ้นมาเนี่ยซ่อนไฟให้มันดูเป็นงานดีไซน์ขึ้นนะครับแล้วก็พวกแสงไฟพวกนี้พอมันส่องมากับผนังที่อันนี้เป็นลอนโค้งเข้าไปนะครับมันก็ดูมีมิติด้วยนะครับมันจะดูได้มิติสวย นะครับแล้วก็ถัดมานะฝั่งโต๊ะกินข้าวนะโต๊ะกินข้าวเนี่ย ก็จะเป็นกระจกเงาหมดเลยนะตรงนี้ก็จะติดเป็นกระจกเงาทองหมดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกห้องมัน30กว่าตารางเมตรห้องไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเราใส่กระจกเงาทองในมุมอย่างตรงนี้มันเป็นเหมือนมุมอับของห้องเนี่ยเราใส่กระจกเงาทองเพิ่มห้องมันก็ดูสว่างขึ้นนะครับแล้วก็ทริคเดิมนะครับก็คือตรงนี้มันเป็นเสาใช่ไหมมันก็มีความหนาขึ้นมาแล้วก็ทำซ่อนไฟเพื่อจะสาดไฟมาทางนี้ นะครับตรงนี้เราก็ทำกรอบไฟอีกขั้นหนึ่งเพื่อจะสาดไฟเข้าไป นะมันก็ทำให้มุมที่มันเป็นมุมอับที่มันเป็นมุมมืดในห้องเนี่ยมันดูสว่างด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโต๊ะทานข้าวนะโต๊ะทานข้าวนี่ก็ทางเจ้าของก็หามานะผมว่าเป็นสีขาวก็ดีมันก็ดูห้องมันไบรท์ดูสีขาวกับสีพวกผนังลอนที่เราแต่งอะไรเงี้ยมันก็จะเข้ากันอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็โคมไฟนี่ก็ผมช่วยติดตั้งให้ลูกค้าอันนี้ลูกค้าก็หามาคือทรงมันก็จะทรงมินิมอลนะแล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตอย่างเก้าอี้ที่เขามาวางกับโซฟาที่มันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็เป็นสีที่มันสีมันญาติๆกัน นะครับก็ตรงนี้ต้องยกเครดิตนะคือ interior ทำส่วนหนึ่งแต่เจ้าของห้องเขาเลือกเฟอร์ลอยมาวางอีกส่วนหนึ่งมันก็ทำให้ห้องมันดูสวยนะครับอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างน่ารักเลยนะครับตรงนี้ก็ยกเครดิตให้เจ้าของห้องเหมือนกันนะมุมของตู้ทีวีนะ อันนี้เขาก็ไปซื้อ คือเรียกว่าสั่งทำแล้วกันนะครับก็เป็นงานสั่งทำแหละเป็นเตาผิงนะถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปผมแต่ก่อนผมจะมีสั่งเตาผิงอยู่ก็ น่าจะเป็นซัพพลายเออร์เจ้าเดียวกันนะครับแต่ว่าเนี้ยทางเจ้าของเขาไปสั่งมาก็เตาผิงก็ลักษณะมันก็จะมีบัวลูกฟักมีหินอ่อนสีขาวอะไรเงี้ยมันก็จะเข้ากับธีมโดยรวมๆของห้องนะโดยรวมๆของห้องนี้มันจะเหมือนเป็นมินิมอลเล็กน้อยแล้วก็เป็น garden นะแล้วก็ในความมินิมอลพอมันมี ไอตัว เตาผิงเนี่ยมันก็ดูเหมือนมีอะไรที่มันวิ่งอยู่ตลอดเวลาเหมือนมีอะไรไหลเวียนมันดูมันก็เพลินตาดีนะครับตรงนี้ก็น่ารักดีนะผมว่าเป็น detail ที่น่ารักนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้รองเท้านะตู้รองเท้าแล้วก็มีทางเดินไปที่ครัวนะแต่ตอนนี้ครัวโอ้เก็บของอยู่มหาศาลนะอาจจะไม่ได้พาไปดูนะแต่ก็เนี่ยข้างในนี้ก็เป็นครัวแล้วก็เป็นห้องน้ำนะครับก็ layout ห้องนี้ผมว่าโอเคนะอยู่ถ้าอยู่ยิ่งอยู่คนเดียวนี่คือแบบสบายเลยนะถัดไปนะมาดูในห้องนอนนะห้องนอนเราก็ ทำบางส่วนนะครับ อย่างส่วนที่ทำหลักๆก็คือในส่วนของหัวเตียงนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตหัวเตียงเนี่ยก็จะคอนเซปต์ ประมาณเดิมมินิมอลนะครับ แต่ว่า หัวเตียงมันก็จะมีในส่วนของหลืบเสานะครับ แล้วก็ เราก็มีการบิ้วผนังให้มันดูเป็น step นะฮะ อย่าง ริมสุดเนี่ยมันเป็นเสาที่มันหนาที่สุดใช่ไหมเราก็เลยทำ step ให้มันมาจาก ผนังเป็นริ้วนะครับอันนี้เป็นผนัง เว้านะเป็นไม้สีพ่นนะแล้วก็มาทำซุ้มตรงกลางนะครับ ซุ้มตรงกลางมันก็จะหนาขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็พอซุ้มตรงกลางเนี่ยตรงนี้ก็ใส่งาน art นะตรงนี้ก็ไอตัวงาน art เนี่ยก็เป็นทีมงานผมนะแกมีความศิลปินนิดนึงก็ให้ทีมงานเขียนขึ้นมานะแล้วก็ใส่ให้มันฟิตเข้าไปเลยนะฮะมันก็จะดูแบบมันสวยอ่ะนะแล้วมันก็จะเป็นลายแบบเหมือนเป็นนกบินอะไรเงี้ยนะเป็นปีกนกนะฮะแล้วก็ซ่อนไฟนะตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มแล้วก็ซ่อนไฟด้านหลังนะแล้วก็ถัดมาริมหน้าต่างนะฮะตัวริมหน้าต่างเนี่ยก็จะทำใน detail ที่ใกล้เคียงเดิมนะฮะก็คือมันอยู่ชิดกับ วิวสระใช่ไหมเราก็จะทำในส่วนของ กระจกเงาทองนะครับให้มันมี ความดู กว้างขึ้นนะดูมุมมันเปิดด้วยนะก็ประมาณนี้นะสำหรับส่วนของห้องนอนนะผมว่ามันก็ดูเรียบๆแต่ว่าฮีโร่มันก็คือผนังหัวเตียงนี่แหละนะแล้วก็ไอตัวชิ้นหัวเตียงเนี่ยเราก็มีการเปิดปิดไฟได้นะครับแล้วก็ สังเกตว่าชิ้นหัวเตียงเนี่ยมันจะเป็นลายไม้ก็คือมันก็กรุออกมาให้มันเท่ากันนะครับมันก็จะได้ ดู ห้องมันเป็นระเบียบขึ้นนะไม่งั้นตรงนี้มันหนาไปอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้เราก็จะวาง top หินอ่อนด้วยนะครับหินอ่อนมันก็ทำให้ มันดูหรูแหละพวกไม้สีพ่นไม้สีอุ่นๆหน่อยแล้วก็หินอ่อนสีขาวเนี่ยมันแล้วก็กระจกเงาทองเนี่ยมันก็เป็น combination ของ ความเข้ากันนะที่ผมดีไซน์มาแล้วก็อย่างพวกม่านพวกดีไซน์ของ รางม่านอะไรเงี้ยเราก็เพิ่มให้ลูกค้านะเพราะว่าห้องเนี่ยมันมาแบบเปลือยๆก็เพิ่มบางรางให้นะครับมันจะได้มี detail ของ ความเรียบร้อยที่มันดูสมบูรณ์แบบขึ้นนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะห้องอาจจะ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่มีไฮไลท์นะผมว่าไฮไลท์มันมีทั้งการที่มันเป็น Pool Access นะครับมีทั้งไฮไลท์ที่เราใช้การตกแต่งผนังนะให้มันดูสวยงามนะครับอย่าง คือห้องนี้มาทีไรเนี่ยผมว่า เวลาที่เจ้าของห้องเขา spend time สูงสุดก็คงอยู่โซนนี้แหละนะอยู่โซนเนี้ยเนี่ยเปิดหน้าต่างออกไป ดูวิว สระว่ายน้ำสวยๆนะฮะแล้วในห้องก็มินิมอลจืดๆนิดนึงได้ให้ข้างนอกมันดูสวย นะก็ประมาณนี้ใครสนใจตกแต่งห้องกับทาง whyibuy ก็ยังไงติดต่อกันเข้ามาได้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Why Buy This Condo ให้กับเพจ Why Buy This Condo ด้วยละกันโอเควันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ